รือว่าสว่างนะครับ นี่สว่างมากนะครับ สว่างมากเลยนะครับ นี่ มันคือตัวแสงสว่างอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ครับก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ ก็เป็น ไฟฉายแฟลชไดรฟ์ USB นะครับ เป็นขนาดเล็กเล็กมากนะครับของ FrankTech F L วัน นะครับ ตัวนี้จะมี สาม หลอดเล็กๆนะครับ แต่สว่างมาก การใช้งานเนี่ย มันขนาดเท่า USB เท่านี้นะครับ เท่านี้ตัวเล็กเท่านี้ อ่า การใช้งานก็คือเสียบกับช่อง USB Power Bank นะครับ หรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ นี่มันจะสว่างอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จะสว่างแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ ดึงออกเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับเป็น power bank ที่ปิดเปิดได้ นะครับ ใส่อย่างนี้ปุ๊บ เปิดนะครับ เป็นอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กับพื้นที่ต่างๆนะครับ สมมุติว่าผมปิดไฟ อ่ะ มันจะสว่างอย่างนี้นะครับ จะสว่างอย่างนี้ นี่ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เรามาปิดไฟดูกันเลยครับ ปิดไฟดู ปุ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ สว่างไหม คุณว่าสว่างไหม ว่าสว่างมากนะครับ อ่า สมมติว่าผมส่อง อ่า พื้นที่นะครับ นะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ สมมติว่าผมปิด ปิดไฟ นี่ เปิดนะครับ เป็นอย่างนี้ คุณสว่างไหม สว่างมากนะครับ สว่างมาก นี่ มันถือว่าสว่าง สว่างมากเลยนะครับ ก็เวลาใช้ก็เป็นแบบนี้ได้นะครับ จุดไฟ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ไฟ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวสาธิตการใช้งานในพื้นที่มืดนะครับ พื้นที่มืดจังๆเลยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ความสว่างของมัน นะครับ ปิดก็ปิด นี่ปุ๊บ นี่ปิด นี่นะครับ แสงก็จะ หายไปทีนิด เปิด อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแฟลชไดรฟ์ USB ขนาดจิ๋วนะครับ พกพาง่าย เป็นไฟฉายขนาดเล็ก รูตรงเนี้ยสามารถใส่ได้นะครับ ใส่ใส่ที่คล้องได้นะครับ ที่คล้อง นะครับ มาดูกันครับ มาดูไฟฉายแฟลชไดรฟ์ USB FrankTech F L วัน นะครับ เปิดมาปุ๊บ สว่างไหมนี่นะครับ หรือสว่างผมปิดนะครับ ปิด นี่ คุณไม่เห็น หรือว่าสว่างนะครับ นี่สว่างมากนะครับ สว่างมากเลยนะครับ นี่ มันคือตัวแสงสว่างอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ ส่องระยะไกลนะครับส่องระยะไกลมันก็สว่างอย่างนี้นะครับหรือว่ามันสว่างมากนะครับสว่างมาก ตัวนี้เรามาดูไกลๆ ไกลๆแบบนี้นะครับ อ่าดูนี่นะครับ ดูใกล้หนึ่งเท่านะครับ สองเท่านะครับเป็นอย่างนี้อ่า นี่นะครับ อย่างนี้อ่ะมาดูใกล้ๆเลย นะครับมาดูใกล้ๆลักษณะอย่างนี้นะครับ จับมาอ่าไฟฉาย FrankTech นะครับ ก็มาดูพื้นที่มืดนะครับพื้นที่มืดเปิดไฟฉาย FrankTech อ่านะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่ มาดูดูกันความสว่างนะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะเห็นมันสว่างมากนะครับสว่างมาก ลักษณะอย่างนี้นะครับพื้นที่ ในพื้นที่ทุ่งนานะครับคุณจะเห็น อ่าถ้าคุณผมปิดนะครับผมปิด นี่นะครับ นี่ นะครับนี่นี่นี่ นะครับ เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ สนใจทักได้นะครับสนใจทักได้